พี่น้องประชาชนที่มานั่งเป็นแถวอยู่ฝั่งทางด้านนี้นะครับสำหรับการวิธีการออกรับบิณฑบาตนั้น
อย่าดักเด้อ
พระคุณ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ยากจริงๆนะครับ
ศาสนทายาท อืมต้องจัดให้ครบ
สำหรับพระคุณท่านที่ได้
ภวันตุเตภวตุสัพพมัง
โอภะคะวะตาธัมโม สาวกสังโฆ จะศีลานิยาจามา ทุ
คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตุติ
โอตัสสะภะคะวะโตอะระ
ทังสมาธิยามิ
ปานาสิกขาปะทังสมาธิยามิขาปะทังสมาธิยามิ
มุนีสิกขามปะทังสมาธิยามิ ตังพุทธัสสะภะคะวะโต บุปผาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ขอถวายเครื่องสักการะ ที่พึ่งที่ระลึก ข้าพ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้ประพฤติดี ปัจนี้ ความพร้อมเพรียงแห่งศิษยานุศิษย์ ในอาจริยคุณ ด้าม เทียน ดอกไม้ ของพระสงฆ์สาวก ใน
ล่าภูสายโย ณที่นี้จำนวนสิบท่านได้เข้าวางผ้าไตรเบื้องหน้าพระสงฆ์ท่านบอกว่านะครับการทำบุญสำเร็จได้ด้วยการอัด พี่น้องอยู่อยู่ทางหลังนี่กับอนุโมทนาเด้อ ผมได้อ่าน
ตัวสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยธามณิโช
เมื่อนำใดบ่เนาะ <laughs> มาเป็นตะอันซ่อนแต่ครับ ท่านผู้ว่าธรรมในองค์หลวงปู่นั่นก็คือวันที่หลวงปู่แบ่งสายยังไหนนอนี่แบ่งสายให้โยมเด้อแต่นะครับเพื่อความรวดเร็วขึ้น
ต้อง
สุวิสุทธสันดานอันพอง รำลึกนึกถึงคุณ
ท่านวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี นะครับท่านรองผู้ว่าจังหวัด การจัดกิจกรรมบูชาธรรมตามรอยหลวงปู่มั่นสืบสานประเพณี วัฒนธรรมและอัตลักษณ์ให้เกิดความ
ได้ไหม
สยามบรมราชกุมารีในระดับประเทศได้รับราง
ตบมือนิด
ว่ามั่นแก่นแก้ว เกิดวันพฤหัสบดี สี่ร้อยสิบสาม ณ บ้านคำบง หมู่ที่แปด มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน เก้า คน เมื่ออายุ สิบห้า ปี จึงขออนุญาตมารดา ไปอุปสมบทที่เมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ท่านบำเพ็ญ สี่ร้อยสิบสาม หลวงปู่เสากันตะสีโล ที่วัดบุรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มรณภาพเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน การประชุมเพลิง เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม
ในหลายภาคของไทย เช่น ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาค
มีแต่ถูกใจหรือไม่ถูกจันสิบคำสอนหลวงปู่มั่นเหลืออยู่ในชีวิตนี้มีอยู่
ทำหมากเบงครับ เป็นเครื่องสักการะอีสานจากโบราณครับ แล้วแต่พื้นที่
โดยท่านได้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในธุดงควัตรและสอนธรรม
ภะคะวะโต อะระหะโตภะคะวะโต อะระหะโต อะระหะโต สังสรณังคัจฉา มิปะทังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสกเวโทอนุตตโรภาวะตสังโฆโอชุปติสาวกสังโฆสามิทังจตาริปุริสยุคาญชลีกรณิโยอนุตวเเวสุตังเอตังสัมมาวาปัญจวัคคี ภิกขุโนธัมโมโพธุชนิ เตนะภิสัมพุทธายเนภานายสังตถา นะภิสัมพุทธัมมากัมมันโตสัมมาทิอายังโคสาภิกขเวสัมพุทธาจากุกรณัมปิตัวขังโสกปริเทวะทังสัมมาทิฏฐิสัมมา